จ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง Happy New Year Happy New Year สองพัน พร้อมแล้วทุกคนพร้อมแล้วผู้กองพร้อมแล้ว
เซ็นทรัลจันทบุรีสร้างแลนด์มาร์คการฉลอง
นักร้องไม่แน่ใจ
Countdown ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจันทบุรี โดยปีนี้จัดอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ สาม ซึ่งในปีนี้มีศิลปินร่วมเฉลิมฉลองถึง ห้า เบอร์ดังนี้ เรนิษรา
เธอคิดดูก่อน
ยิว QLER
คิดถึงเธอ
MORVASU
ส่งเสียงทุกคนที่อยู่ที่นี่ให้มันดังๆหนึ่งทีได้ไหมครับ
และ PURPEECH เจ้าของเพลงดังกว่า สี่สิบ ล้านวิว ส่งมอบความสุขส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เอาแล้วนะฮะ ท่านมนต์สิทธิ์จะจับเลยนะครับ
อีกทั้งเซ็นทรัลจันทบุรีร่วมกับ ซี ที วี อี วี Bike จันทบุรีมอเตอร์ไฟฟ้า มอบรางวัลใหญ่เพื่อเป็นของขวัญให้กับชาวจันทบุรีที่ให้การตอบรับกับทุกกิจกรรมเป็นอย่างดี คือรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าเรแมน สองร้อย วัตต์ รวมมูลค่ากว่า ห้าหมื่น บาท โดยได้รับเกียรติจากนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานนำชาวจังหวัดจันทบุรีนับถอยหลังเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมด้วยนายกิติพงศ์กิติคุณ นายอำเภอเมืองจันทบุรี พันตำรวจโทเอกภาค ทูปสมุทร รองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรเมืองจันทบุรี คุณธีรพรจิตนาวา ผู้อำนวยการเขตตะวันออกบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน คุณกำพลสิริสมบูรณ์ลาภ ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดเขตภาคตะวันออก คุณจิพัฒน์สอนแย้มกฤษผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลจันทบุรี คุณศักดิ์สกุลสุภกิจอนันต์ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวจังหวัดจันทบุรี คุณประวิตรศรีสุขวรกุล รองนายกเทศมนตรีเมืองจันทนิมิตร คุณชัยวุฒิจาตพจน์ เลขาธิการหอการค้าจังหวัดจันทบุรี แพทย์หญิงดารณีสุวพันธ์ รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสิริเวช ร่วมนับถอยหลังเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบห้า
เรื่อยๆแล้ว ใจจะวายใจจะวาย
และการจุดพลุสุดตระการตา
เก้า
สวยสว่างทั่วท้องฟ้าจันทบุรีไปพร้อมกัน
แปด เจ็ด หก ห้าสี่ สามสองหนึ่ง Happy New Year Happy New Year สองพันยี่สิบห้า สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Happy New Year
เราความดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ให้บรรดาพวงท่านสุขสันต์ทุกวัน ชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ไทยสุขทุกข์สุขเกษมแปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ให้กำลังใจตัวเองหน่อยปีนี้เราจะสู้ไปด้วยกันนะฮะ ก่อนอื่นกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับกราบขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะฮะขอบคุณศิลปินทั้งสองท่านนะครับผมที่มาร่วมเขาดาวด้วยนะฮะขอบคุณจริงๆนะครับผมเดี๋ยวให้ทุกท่านลงไปพักก่อนนะฮะ ขอบพระคุณนะฮะตอนนี้ตอนนี้เขาไม่สนใจคุณแล้วครับ <laughs> เขาอยู่กับผู้ก่อนนะ โอ้ย ว้าว ว้าว เอ้า โอ้ ว้าว ปุ้ม โอ้ ไม่จบง่ายๆนะ ไม่จบง่ายๆนะ โอ้
หนึ่งสองสาม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอให้เป็นการเริ่มต้นที่ดีไว้มีโอกาสพบกันใหม่ ขอบคุณครับ
นะ เอาล่ะ วันนี้ขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับของเซ็นทรัลจันทบุรีนะฮะ กราบสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะฮะ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับสำหรับวันนี้ใครที่อยากจะดูภาพกิจกรรมต่างๆนะครับโปรโมชั่นต่างๆนะฮะหรือว่าภาพงานในวันนี้ย้อนหลัง ลองกลับไปดูนะครับที่ Facebook ของเซ็นทรัลจันทบุรีนะฮะเดี๋ยวมีอัปเดตข่าวสารต่างๆแล้วก็สิทธิพิเศษต่างๆมากมายนะฮะ ระหว่างนี้